สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถ เมืองนนท์ ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะนาถก็ได้ทำขนมนะคะ เป็นขนมมาม่อนนะคะ นี่ค่ะ หลายหน้าเลยนะคะ ก็มีหน้าธัญพืชนะคะ อัลมอนด์ ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ตัว น้ำตาลสีนะคะ น้ำตาล เดี๋ยวนาถจะทำนะคะ นาถทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมแพ็คนะคะ แล้วก็จะเอาไปฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นขนมมาม่อนนะคะ ทานกับกาแฟอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็มีลูกเกดด้วยนะคะ ดำๆนะเนี่ยเป็นลูกเกดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนาถ เมืองนนท์ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ